นโยบายของประเทศเรานะครับ ก็เน้นหนักในเรื่องการให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนภาครัฐสู่การเป็น Digital Government นะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทยเราก็พยายามเชิญชวนให้ทุกแห่งได้ช่วยกัน นำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรม Digital ต่างๆเนี่ยมาใช้เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการให้บริการกับพี่น้องประชาชน ขอชมเชยคณะทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านในความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาและตั้งใจ ในการพัฒนาผลงานเทคโนโลยีนวัตกรรม Digital ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็มีประสิทธิภาพ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะตระหนักดีว่าการขับเคลื่อนใน ท้องถิ่น Digital เนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญในยุคปัจจุบันนี้ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้เทคโนโลยีใช้ Digital ให้มาทำงานในเรื่องการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะเรื่องของ ความเร็วในการที่จะเข้าถึงบริการของทาง องค์กรปกครองท้องถิ่นหรือผมเรียกย่อว่าอปทเนี่ยนะครับความเที่ยงตรงแม่นยำนะครับความโปร่งใสตรวจสอบได้การมีส่วนร่วมกันของทาง เจ้าหน้าที่ของอปทเองกับประชาชน ซึ่งเราก็ดีใจภูมิใจนะครับว่ามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยการนำของท่านนายกเทศบาลนายกอบตหลายแห่งเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความคิดในการที่จะทำงานในเรื่องการนำระบบ Digital เนี่ยเข้ามาใช้ในการบริการประชาชน